คือเพื่อนๆเนี่ยซื้อมือถือในช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยปรากฏว่าเครื่องที่ได้มาเนี่ยมันเหมือนเครื่องแท้เปี๊ยบๆเลยครับแต่พอเช็คดีๆแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องก๊อปเครื่องบิวมาขายเป็นเครื่องแบบบิวอะไรต่างประเทศมาขายนั่นเองนะครับในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาบอกเทคนิคง่ายๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการซื้อมือถือผ่านช่องทางออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์เหล่านี้นะครับว่าควรจะดูว่าร้านที่เราซื้อเนี่ยมันน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับของที่เราจะได้มาเนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่านั่นเองนะครับวิธีการตรวจสอบก็มีไม่กี่ขั้นตอนครับเราไปฟังกันเลยครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องตรวจสอบเวลาที่เราซื้อมือถือผ่านช่องทาง Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยก็คือสัญลักษณ์ร้านค้าอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับมันจะเป็นตัวแดงๆที่ขึ้นว่า LazMall Shopping Mall แบบนี้นั่นเองซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับร้านที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ใหญ่ๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวแบรนด์จำหน่ายเองนะครับอย่างเช่นมือถือ Oppo ก็จะเป็น Oppo Official LazMall Shopping Mall แบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างร้านใหญ่ๆนะครับก็คือ ไอ ที City Banana นะครับ Jmart อะไรประมาณนี้พวกนี้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ LazMall หมดเลยครับหลังจากดูแล้วว่าร้านที่เราสั่งซื้อเนี่ยมีสัญลักษณ์ LazMall Shopee Mall แบบนี้แล้วก็ไว้ใจได้ระดับหนึ่งครับแต่อยากให้เช็คเพิ่มเติมนะครับในส่วนของรีวิวที่อยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่าในสินค้าที่เราจะซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีคนซื้อก่อนหน้าเรานะครับแล้วก็จะมีการให้คะแนนรีวิวอยู่ด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆไปเช็คการรีวิวได้นะครับยิ่งถ้ามือถือที่เราซื้อเนี่ยมีการให้คะแนนเยอะๆห้าดาวสี่ดาวแล้วมีการเขียนรีวิวดีๆเนี่ยแบบนี้ให้มั่นใจได้เลยครับว่ามือถือที่เราจะซื้อเนี่ยเป็นของแท้แน่นอนนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะตรวจสอบตามวิธีที่นายตึงหนึ่งแนะนำไว้ข้างต้นแล้วขั้นตอนสุดท้ายอยากให้เช็คจริงๆครับถ้าเรายังไม่แน่ใจอย่าเพิ่งกดรับสินค้านะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเอาเลข อี เอ็ม ไอ ของมือถือของเราเนี่ยไปเช็คกับ call center ของแบรนด์มือถือนั้นๆนั่นเองนะครับเลข อี เอ็ม ไอ เหล่านี้เนี่ยจะแปะอยู่ด้านหลังเครื่องครับหรือว่าด้านหลังกล่องมือถือที่เราซื้อมานั่นเองนะครับหรือถ้าบังเอิญว่าเพื่อนๆหาไม่เจอจริงๆนะครับให้เปิดมือถือของเรานะครับแล้วพิมพ์รหัสดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์หกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับให้เราเอาเลข อี เอ็ม ไอ หนึ่งแบบนี้นะครับเข้าไปเช็คกับ call center หรือว่าเว็บไซต์ในการเช็คประกันของแบรนด์มือถือนั้นๆได้เลยนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆโทรไปสอบถามกับ call center เนี่ยเราก็แจ้งเลข อี เอ็ม ไอ ใช่ไหมครับแล้วลองถามเขาว่า อี เอ็ม ไอ นี้เนี่ยประกันหมดเมื่อไหร่นะครับสมมุติว่าผมได้รับเครื่องใหม่เนี่ยวันที่สิบเดือนหนึ่งเนี่ยเวลาโทรไปเช็คกับ call center เนี่ยเวลาหมดประกันมันก็ควรจะใกล้เคียงกับเวลาที่เราได้รับเครื่องนั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆโทรไปเช็คกับ call center หรือว่าเช็คกับเว็บไซต์ประกันแล้วเนี่ยพบว่าเลข อี เอ็ม ไอ นี้เนี่ยประกันมันหมดเร็วผิดปกติหลายเดือนเนี่ยนั่นแปลว่ามือถือเครื่องนี้ที่เราได้มาเนี่ยอาจจะมีการเขียน อี เอ็ม ไอ ของเครื่องที่ขายไปแล้วทับลงมานั่นเองนะครับพอตรวจเช็คดีๆแล้วอาจจะเป็นเครื่องปลอมก็ได้นะและนี่ก็เป็นหลักการง่ายๆที่นายตึงหนืดเอามาอัปเดตเพื่อป้องกันไม่ให้เพื่อนๆได้มือถือปลอมเวลาที่เราซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นั่นเองนะครับจากที่ผมเจอเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ อยากให้เพื่อนๆลองเช็คกันดีๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ